สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับ เปิดดวงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมังกร ดวงอสีติธาตุ งานดีครับ เฮงปังรวย ก่อนอื่นต้องย้ำหน่อยว่า ดวงชะตาในเดือนนี้ มันก็มีทั้งจุด ขัดข้อง แล้วก็จุดที่ดีเด่น ซึ่งจะดูเหมือนขัดแย้งปกติเวลาดูดวงดาวเนี่ย ผมจะดูให้มันสอดคล้อง แล้วมันไม่ขัดแย้ง แต่ดูดูแล้วเนี่ยมันมีมุมขัดแย้งอยู่ แต่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู จะแกะดวงให้เห็นว่าเรื่องอะไรที่มันติดขัด และเรื่องอะไรที่มันดี ซึ่งมัน เหมือนจะไม่สอดคล้อง แต่เดี๋ยวจะทำให้สอดคล้องไปนะครับ อธิบายเป็นเรื่องๆ คลิปนี้น่าติดตามนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ คิว อาร์ Code แล้วก็เบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ เริ่ม ในเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมาเลย ดาวพุธครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าภาพรวมดวงชะตาของท่านเนี่ย เริ่มที่จะดูดีนะ เพราะ ดาวส่วนใหญ่เนี่ย ขยับขยายผ่านลัคนากันไปจะหมดแล้วเนี่ย นะ คือดาวที่มันพ้นนำหน้าลัคนาไปส่วนใหญ่มันจะได้ตำแหน่งสวยตำแหน่งดี ฉะนั้นทิศทางการโคจรของดวงดาวเนี่ย มันมันเป็นใจ ภาพรวมมันเป็นใจเห็นไหมวงโคจรเนี่ยมันไปเนี่ยมันดูดีโอเคเลย นะ ฉะนั้นภาพรวมอ่ะดูดีแต่จะมีติดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะแก้เป็นเรื่องๆนะครับเริ่มต้นที่ห้ากุมภาพันธ์ครับดาวพุธดวงแรกครับขยับเข้าไปสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกระดุมพระ กระดุมพระคือเรือนการเงิน คำว่าเรือนการเงินเนี่ยก็หมายถึงเป็นที่เก็บเงินเป็นกระเป๋าสตางค์เป็นตู้เซฟของท่าน ส่วนตัวเงินในดวงชะตาของท่านนั้นคือดาวราหู ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่ ดูดีครับไม่ได้เสียหายไม่ได้น่าเกลียดอะไร และดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยนะสองเรือนเนี่ยภพที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกภพอริอุปสรรค การแก้ไข อย่าไปมองว่าอริมันแปลว่า เรื่องโชคร้ายเรื่องที่แบบทำอะไรไม่ได้ ติดขัดติดปัญหา ให้มองว่ามันคืออุปสรรคที่จะนำพาซึ่งโอกาส อีกเรือนหนึ่งคือสุภะครับสุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ก็หาเงินจากเรื่องยากๆไง เรื่องยากๆมาอยู่ในเรือนการเงิน ก็แปลว่าคุณต่อสู้กับสิ่งที่มันยาก แล้วนำพามาซึ่งเงิน แล้วดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ดาวพุธก็โคจรเข้ามาสู่เรือนการเงิน ก็การเงินเจริญรุ่งเรือง อันนี้ดี บอกเลยอันนี้ดี แล้วดาวพุธก็ไปเจอดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ตรงนี้ก็ดีอีก เพราะมันเป็นคู่สมพล คู่สมพลน่ะในหลักวิชาโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ไทยนะ ดาวเสาร์มีกำลังสิบนะกำลังของดาวเนี่ยจำนวนสิบ ดาวพุธมีกำลังจำนวนสิบเจ็ด สิบกับสิบเจ็ดรวมกันเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็เท่ากับจำนวนกลุ่มดาวนักษัตรฤกษ์ทั้งยี่สิบเจ็ดกำลังของดาวเคราะห์ที่คู่กันแล้วเท่ากับจำนวนกลุ่มดาวฤกษ์มันถึงเกิดเป็นคู่สมพล พุธกับเสาร์สิบกับสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอาทิตย์กับศุกร์ อาทิตย์หกศุกร์ยี่สิบเอ็ดรวมกันก็ยี่สิบเจ็ดราหูสิบสองจันทร์สิบห้ารวมกันยี่สิบเจ็ดพฤหัสอังคารพฤหัสกำลังสิบเก้าอังคารกำลังแปดรวมกันก็ยี่สิบเจ็ดนี่คือหลัก แต่ผมจะวิเคราะห์ว่าคู่สมพลมันดียังไง คือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนั้น คุณสมบัติข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือหนักแน่นมั่นคง รอบคอบ ไม่เสี่ยง ข้อเสียคือมันช้าไง ทำอะไรมันไม่ทันกิน <laughs> ใช้คำนี้นะ นะ ลัคนาราศีนี้ แฟนคลับจะรู้ดีก็ราศีผมเอง ฉะนั้น เต็มที่ครับ ไม่มีกัก ดาวเสาร์เป็นดาวที่ค่อนข้างที่จะเครียด ตรึงเครียด ไม่เสี่ยง ไม่กล้า นี่คือข้อเสีย แต่ข้อดีมันก็คือรอบคอบไง ไม่เสี่ยงก็คือปลอดภัยไง เข้าใจไหมทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย ทีนี้ดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการสื่อสาร มันเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร ในกรีกเนี่ยมันคือเมอร์คิวรีเลย เมอร์คิวรีก็คือเทพที่มี เอ่อ Mercury นี่โรมันแล้ว แต่ว่ากรีกนี่คือ Hermes นะครับ Hermes ก็ยี่ห้อกระเป๋ายี่ห้อดังอะ Hermes เขาจะมีปีกอยู่ที่เท้า แปลว่าอะไร เหาะเหินเดินอากาศแคล่วคล่องว่องไว งั้นดาวพุธเนี่ยในหลักโหราศาสตร์ไทยก็เป็นดาวที่รวดเร็วว่องไวอยู่แล้ว เอาง่ายๆ สองมกราเนี่ยอยู่ที่ราศีธนู ห้ากุมภาเนี่ยมานี่ราศีกุมแล้วสามราศีแล้ว ไวไหมไวบทจะไวไวเลย ดาวเสาร์ช้า ดาวพุธไว เอามันก็ขัดแย้งกันสิ มันไม่ขัดแย้ง คุณสมบัติสองแบบนี้เมื่อมันหาจุดตรงกลางได้ มันพอดิบพอดี มันมาทดแทนข้อเสียของกันและกัน ดาวเสาร์ช้าอึดอัด ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ อนุรักษ์นิยม อึดอัด ไม่เอา นู่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา <laughs> ด่าตัวเองนะ ดาวพุธเป็นไง คิดวิเคราะห์ฉลาดเฉลียวแคล่วคล่องว่องไว มันทำให้ไอ้ความเชื่องช้าไม่กล้าตัดสินใจของราศีมังกรเนี่ย มันทำให้มองเห็น มันทำให้มองเห็นโอกาส มองเห็นช่องทาง มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ อึดอัดเชื่องช้าอย่างนี้ มันต้องกระตุ้นหน่อย ในขณะที่ดาวพุธเนี่ย ข้อเสียก็คือรวดเร็วว่องไว มันก็เกิดความผิดพลาด กล้าได้กล้าเสีย มันก็มีดาวเสาร์ที่รอบคอบมาคอยกำกับช่วยกัน มันเอาข้อดีของสองดาวเข้ามาประสานกัน มันทำให้เกิด balance และทั้งหมดทั้งมวล มันไปเกิดกับเรื่องเงินครับ ก็ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่าตัวเองไปหาเงิน หาเงินจากอะไรจากอลิก็คือสิ่งที่มันยากๆ สิ่งที่ไม่ชอบอ่ะ อันนี้ต้องพูดตรงๆ หรือการแข่งขัน ท่านอาจจะสร้างรายได้จากการที่ต้องแข่งขัน ถ้าเป็นเซลล์ก็ชัดเลย ทำยอด ชนะเป็นที่หนึ่งของหน่วยงานของแผนกนะ รอบนี้อะไรลักษณะแบบนี้นะ ให้เห็นภาพ ท่านจะทำงานอะไรก็ก็ตาม ท่านจะได้รับความสำเร็จ และได้มาจากเป็นเงินเป็นทอง เพราะดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้ว และดาวอลิก็คือหาจากสิ่งที่ยาก หรือหาจากการแข่งขัน การช่วงชิงมา การเอาชนะมา มาอยู่ในเรือนการเงิน แล้วมันเป็นคู่สมพล ฉะนั้นพอมันเป็นคู่สมพลปั๊บเนี่ย มันจะเอาด้านดีมา มันมีทั้งด้านดีด้านเสียถูกไหมดาวทุกดวงแต่พอมันเป็นคู่ที่สมพลกันแล้วเนี่ยมันจะเอาแต่ด้านดีเข้ามา เหมือนคนสองคน ไม่ได้รักไม่ได้ใคร่ไม่ได้ชอบไม่ได้พอกันมาเจอกันบังเอิญมีความคิดเห็นตรงกันแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกัน สองคนนี้ มันก็จะ เอาสิ่งดีๆเข้าหากัน เพื่อผลประโยชน์ ถูกไหมเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แฟร์ นะมันไม่มันไม่ได้แปลว่าเดี๋ยวมันจะหักหลังกันภายหลังไม่ใช่นะมันหมายถึงว่ามันแฟร์ต่อกัน แต่ถ้ารักกันมากบางทีก็พาลงเหวอ่ะถูกไหม เออเพื่อนรัก เพื่อนรัก ชวนกันลงทุนมากูหวังดีกับมึงมาเลย เปิดบิลเลยเท่านั้นเท่านี้เรียบร้อย เสียเพราะเพื่อนมากี่ครั้งแล้วถูกไหม อันนี้ทุกราศีนะภาพรวมๆ แต่อันเนี้ยหมายถึงว่าไม่ได้เป็นคนสนิทคนรักคนใคร่คนชอบพอหรอก แต่ว่ามีความเห็นตรงกัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างร่วมกันเพื่อเงิน เพราะอยู่ในเรือนการเงิน แล้วพอสมประโยชน์ มันก็อาจจะต่างคนต่างไปก็ได้อันนี้อธิบายดาวให้เป็นคน ไม่ใช่แปลว่าท่านจะเจอเรื่องพวกนี้ เข้าใจไหมอธิบายให้เห็นว่ามันทำงานยังไงไอ้เสาร์กับพุธเนี่ย มันดี เนี่ยคู่สมพลเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเรื่องเงินเด่นนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรการที่ดาวพุธย้ายมาครั้งนี้ถึงที่ผมบอกว่ามันขัดแย้งเพราะอะไรรู้ไหมขัดแย้งเพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวโชคลาภและเป็นดาวพันธุเนี่ยพันธุแปลว่าหลักทรัพย์อังคาร โชคลาภลาภะก็คือความสำเร็จหรือโชคลาภต่างๆเนี่ยมันอยู่ภพอริ อย่างแรกเลยตั้งแต่กุมภาเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย เรื่องการเสี่ยงโชคเรื่อง ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หรืออะไรเงี้ยนะไม่ต้องหวัง เมื่อวานไปงานเลี้ยงมาจับฉลาก ผม ผมยังฝากเพื่อนเลยบอกเอาไปเถอะถ้าได้รางวัลอะไรก็เอาไว้เองเลยนะ กลับก่อนแล้วไม่ไหว คือเรียกว่า ไม่ลุ้นอ่ะ ไม่ต้องไปลุ้นอ่ะว่าจะมีโชคมีอะไรจับฉลากได้รางวัลอะไรไม่สน นะ ทิ้งบะทิ้งหางบัตรไม่ให้เพื่อนเลยเอาไปเลยถ้าได้เอาไปเลยนี่ เนี่ยมันต้องตัดสินใจอย่างนี้เลยเนี่ยคือโชคลาภอริมันก็ไม่ได้โชคลาภ นี้โชคลาภมันก็แปลว่าความสำเร็จด้วยแต่ความสำเร็จ ไปอยู่ในเรือนอริแต่อริมาให้เงินแสดงว่าอะไรที่มันง่ายๆอ่ะ มันไม่ง่ายครับมันยากครับ แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่ยากๆเนี่ยบันดันให้ผลตอบแทนเป็นเงินเป็นทองเพราะมันมาอยู่ในเรือนการเงิน คือถ้าดาวอังคารของท่านอยู่ในตำแหน่งดีๆเนี่ย มันแปลว่าง่าย ใช่ไหมอย่างดาวโชคลาภเนี่ยถ้าเกิดมาอยู่ที่ราศีมังกรมีตำแหน่งมหาอุดแปลว่าโชคลาภมาเยอะแล้วมาถึงตัวไอ้อย่างนี้มันคืออะไรมันง่าย หรือเป็นเกษตรที่ราศีเมษอย่างเงี้ยโชคลาภหลักทรัพย์ดี สบายแบบนี้ง่าย แต่อย่างเงี้ยไปอยู่อริแปลว่าอะไร ยาก เหนื่อย แต่ได้หรือไม่ได้มันได้ครับมันได้มาเป็นเรื่องเงินด้วย ฉะนั้นการที่ได้อะไรยากๆมาเป็นเงินเป็นทองเนี่ย มันไม่ใช่การเสี่ยงโชคแน่นอน มันต้องเป็นการทำงานนั่นแหละ หาเงินหางาน แต่ถามว่าได้ไหมมันได้เพราะมันถึงตัวท่านเพราะมันถึงดาวเสาร์แล้วมันเป็นคู่สมพลกันอย่างที่บอก นะจ๊ะ ฉะนั้น ได้แน่นอน แต่มันต้องเหนื่อยคือไปไปเอาสิ่งที่ยากๆมาอย่าไปเอาเรื่องง่ายๆ เข้าใจไหม คือกล้าเสี่ยงหน่อย ดาวพุธมันมาแล้วมันทำให้ดาวเสาร์กล้าเสี่ยงมากขึ้น กล้ากล้าที่จะทำเยอะขึ้นเหนื่อยเยอะขึ้น แล้วได้เงินเยอะขึ้น เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมา ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าสู่เรือนการเงินนะ แปลว่าอะไรก็ได้มรดก ง่ายๆเลย มรณะ มันเป็นดาวที่ไม่ดีครับดาวเจ้าเรือนมรณะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ที่ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนไม่ดีเจ้าเรือนมรณะทั้งความเจ็บป่วยทั้งความสูญเสียทั้งความสูญสิ้น ความเก่า แต่พอมันมาอยู่ในเรือนการเงินแปลว่ามันให้เงิน ไอ้สิ่งที่มันเสียไปแล้วมันกลับมาให้เงินสอดคล้องไหมมันเริ่มสอดคล้องจากสิ่งที่ยากๆให้เงินแล้วคราวนี้สิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วให้เงิน อะไรที่มันเคยยาก มันยังยากอยู่ คราวที่แล้วทำแล้วไม่ได้คราวนี้ทำแล้วได้ เพราะว่ามรณะคือสิ่งที่ สิ่งที่สิ่งเก่าๆสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วสิ่งที่เคยล้มเหลวไปแล้ว มันกลับมาให้เงินอีกครั้ง หรือตีความแบบง่ายๆก็ได้มรดกมรณะมันก็แปลว่ามรดกมรดกมันอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่าได้เงินจากมรดก ได้เงินจากของเก่า ว่าแล้วก็ไปค้นไปหิ้งพงหิ้งพระ หีบสมบัติ <laughs> นะ ไปค้นดูสิ เผื่อจะมีเหรียญแท้สักองค์หนึ่งนะ อาจจะได้โชคได้ลาภจากตรงนั้นก็ได้ อันนี้เผื่อไว้ก่อน หรือได้เงินจากการชดเชยประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพอะไรต่างๆตีความแบบนี้ได้เช่นกันหรือได้เงินจากสิ่งที่สะสมมรณะแปลว่าเก็บสะสม ไอ้ที่จ่ายไปอ่ะจ่ายไปอ่ะ แล้วมันจริงแน่นอนอ่ะเพราะว่าเงินสหกรณ์ผม เงินสะสมสหกรณ์เนี่ยสมัยที่เคยเป็น ทำงานราชการมาก่อนเนี่ย เนี่ยมันออกกุมภาเนี่ย เนี่ยอันนี้ดวงของผมนะส่วนตัวนะลัคนามังกรตรงเป๊ะเลยออกเดือนกุมภาเนี่ย เนี่ยมรณะมรณะคือได้จากสะสมไงสะสม ประกันชีวิต ครบกำหนด ที่จะได้ยอดเงินคืนจากประกันชีวิต ได้เปอร์เซ็นต์ได้บางทีมันจะมีคืนเป็นระยะสามปีคืนก้อนหนึ่งอะไรลักษณะเงี้ยหรือว่าสิบปีหรือว่าครบอายุสัญญาก็ได้เงิน ใครที่ครบอายุสัญญาแล้วเป็นประกันแบบสะสมทรัพย์ ก็ได้เงินก้อนใหญ่ ใครที่เป็นประเภทแบบ ห้าปีคืนหน่อยนึงสิบปีคืนหน่อยนึงคืนเบี้ยคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไปตามสภาวะสถานะสิ่งที่ได้ทำมาแล้วมรณะแปลว่าสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว อันนี้ไม่นับ แบบที่ พูดดังๆไม่ได้เช่น โต๊ะเก้าอี้ แชร์ทั้งหลายเนี่ยนะเข้าใจไหมนับนะครับ อ่า เล่นชงเล่นแชร์เนี่ยนะพูดเบาๆนิดนึงเดี๋ยวโดนแบน นะ เนี่ยจ่ายแล้วรอมือสุดท้ายเนี่ยนะจ่ายมาจนมอมือสุดท้ายเนี่ยนะ เท้าไม่ไปไหนนะ <laughs> เท้าไม่ไปไหนนะรอกินรอดอกเบี้ยเต็มเลยงวดสุดท้ายเนี่ยนะ นะกุมภามีไหมมีไหมผมมีนะมีด้วยกันนะเหมือนกัน เนี่ยได้เงินจากสิ่งเหล่านี้ ดีไหมล่ะดี และดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์มันเป็นคู่ธาตุไฟอยู่ในราศีธาตุลมสมกันครับสมส่วนสวยงาม เนี่ยเห็นไหมคือดาวมันเข้าเรือนการเงินหมดแล้วเนี่ย มันดาวที่มาคือมาให้แต่ให้จากอะไร หนึ่งดาวเสาร์จากตัวเอง ตัวเองไปหา เห็นไหมตัวเองให้อะไรอ่ะก็ให้แรงกายแรงใจ แรงปัญญาเข้าไปหาเงิน ไม่ใช่ตัวเองให้เงินตัวเอง หรือจะตีความว่าตัวเองให้เงินตัวเองแบบว่าตัวเองสะสมไว้สักนิดนึงอันนี้สะสมไว้เพื่อ ความสุขของตัวเองก็ได้ เช่น ส่วนหนึ่งใช้จ่ายในครอบครัวส่วนหนึ่งเก็บไว้สะสม เก็บไว้ซื้อ บางคนความชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม เก็บได้จำนวนหนึ่ง เออฉันจะซื้ออันนี้ฉันอยากได้เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้คือดาวเสาร์ไงดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนการเงินคือไปหาเงิน แต่ก็ไปให้ด้วยให้ให้ความรู้ให้ความสามารถในการหาเงินไง นะหรือว่าเอาตัวเองเนี่ย ไปหยอดกระปุกก็ได้ ส่วนดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริกับสุภะสุภะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่หรือความเจริญก้าวหน้า เช่นเงินเดือนขึ้นที่ผ่านมาก็เก็บเงิน อริก็คือการแข่งขันการต่อสู้ก็มาก็คือมาให้เงินเนี่ยสามดวงเนี่ยคือมาให้เงินแต่ให้แบบไหนให้จากอะไร ให้จากตัวเองให้จากสิ่งที่ยาก ให้สิ่งให้มาจากสิ่งที่เจริญก้าวหน้า หรือผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ก็ได้ ส่วน อาทิตย์เนี่ยมาจากภพมรณะก็ได้มาจาก อย่างที่บอกมาเมื่อกี้ประกัน เงินสะสม เงินคืนทุน ตกเบิก เห็นไหมตกเบิกเนี่ยแน่นอนเลยมรณะเลย เพราะมันไม่ได้มันไม่ควรมันมันต้องได้ตอนนั้นแต่มาได้ตอนนี้เนี่ยดกตกเบิกไง เนี่ยอาทิตย์ฉะนั้นไม่ต้องกลัวดาวพวกนี้คือดาวที่มาให้ทั้งนั้นครับ มาให้เงิน ส่วนเงินก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่ตรงนี้ไม่ได้เสียหาย ทิศทางดี ไอ้ที่ติดขัดเนี่ยคือโชคลาภมันอยู่เรือนอริแค่นั้นเอง เนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายลึกๆอีกทีรอให้ดู ให้ครบ ดาวพุธเป็นไงเดินเร็วไหม ยี่สิบเจ็ดกุมภาไปแล้วไปอยู่ราศีมีนแล้ว ให้ความสำเร็จและชื่อเสียง ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์นี่เป็นดาวการงานเห็นไหม ดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนมีตำแหน่งเป็นมหาอุดงานใหญ่งานเยอะ งานที่ท้าทาย ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำ ได้คู่อสีติธาตุ ภพที่สามเขาเรียกว่าภพสหัชชะ ชื่อเสียง สังคมเพื่อนฝูงการเดินทางระยะใกล้เมื่อดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุสูงส่งยิ่งใหญ่ และดาวศุกร์เป็นอุดดาวการงานเป็นอุด ดาวศุกร์เป็นดาวปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆเป็นอุดคือเยอะแปลว่าบริวาร เนี่ย เปิดคอร์สเนี่ย เดือนกุมภาเนี่ยเต็มแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยลูกศิษย์ก็มาเต็มแล้วเนี่ยปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาคนที่มาใช้บริการ นะเต็มแล้ว เนี่ยดาวศุกร์เป็นอุดแล้วมันก็เกี่ยวกับงานด้วยเห็นไหมงาน งานก็เยอะแล้วทีเนี้ย คนมาเรียนเต็ม ก็ต้องสอนให้เต็มที่เห็นไหมมันเป็นอุด ดาวพุธเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองอลิอลิก็แปลว่ายาก สอนให้คนเรียนโหราศาสตร์ให้เก่งให้เข้าใจเนี่ยโอ้โหยากนะแต่มันก็ต้องทำเพราะมันเป็นคู่ธาตุน้ำกันแล้วมันเป็น อสีติธาตุให้คุณส่งเสริม และดาวศุกร์ก็เป็นสามปทุมเกณฑ์ครับ หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์ดูดี ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนปุตตะปุตตะมาอยู่ในเรือน สหัสชะเนี่ยนะแลกเรือนกันเนี่ยศุกร์กับพฤหัส สำเร็จ ชัดเจนเลย แล้วก็ ที่เปิดโหราศาสตร์เนี่ยคือในดวงชะตาเดิมผมดวงกำเนิดเนี่ยนะเนี่ยดาวพฤหัสก็อยู่ตรงนี้ ดาวพระเกตก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรีโกณเลยพฤหัสเนี่ยเห็นไหมดาวครูบาอาจารย์พระเกศเนี่ยดาวแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเนี่ยดวงกำเนิดผมเนี่ยสองดวงเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยสามดวงลัคนาเลยเนี่ยลัคนามังกรเนี่ยพฤหัสก็อยู่ตรงนี้เกศก็อยู่ตรงนี้ตรีโกณเนี่ย ทำไมมันเป็นหมอดูเนี่ยฮะทำไมไม่เป็นตั้งแต่อายุยี่สิบต้นๆมาเป็นหมอดูจริงๆตอนอายุสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบห้ามั้ง ดูสิเนี่ย แต่ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดเลยนะ พอเนี่ยชีวิตพอมันเดินตามเดินตามดาวปุ๊บเนี่ย ใช่ไหมโหเป็นหมอดู มันจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ได้ยังไงอะ ใช่ไหมแต่ก่อนทำงาน งานราชการเป็นครู อ่า นี่ลาออกมาเป็นหมอดูมาบ้าวะเนี่ยสี่สิบห้าแต่ หลังจากเป็นหมอดูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาก มานั่งบ่นนั่ง โม้ให้ท่านฟังเนี่ยใช่ไหมเนี่ยวันทั้งวันผมไม่ต้องทำอะไรอ่ะมานั่งบ่นนั่งโม้เนี่ยให้ฟังเนี่ย นะมีความสุข นะ เนี่ยเห็นไหมแล้วตอนนี้เห็นไหมพอดาวมันเข้าตรงเนี้ยผมถึงเปิดคอร์ส ใหม่ๆนี่เลยเห็นไหมโอเค ที่มันติดขัดเนี่ยผมจะบอกให้นะอ่ะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคือบ้าน รถที่ดินดาวอังคารเป็นดาวลาภะลาภผล ฉะนั้น ส่วนตัวนะ ใช้วิจารณญาณในรับรับชมรับฟังนะหนึ่งไอ้เรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยละไปเลยจนถึงหนึ่งเมษา สอง บ้านใหม่รถใหม่อะไรพวกนี้ รอได้ให้รออย่าเพิ่งรีบ สำหรับลัคนามังกรพันธุอริ คุณออกรถไปก็ ติดติดดับดับอ่ะ ก็ได้ไหม เออ พันธุอริบ้านก็เหมือนกัน นะ ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ว่าจะสร้างหรือว่าจะอยู่ในขั้นตอนการตรวจรับ ให้มันผ่านหนึ่งเมษาไปก่อนอันนี้วิจารณญาณของท่านเองนะ ผมแค่อธิบายในเรื่องของมุมดาวให้มันว่ามันมันไม่ส่งผลดีเพราะพันธุมันแปลว่าเรื่องเกี่ยวกับ พันธุครอบครัว บ้านรถที่ดิน หรือกิจการใหม่ๆจะเปิดกิจการใหม่ร้านใหม่เงี้ยรอได้ให้รอก่อน เพราะมันตั้งแต่ยี่สิบห้ามกรายาวไปจนถึงหนึ่งเมษาที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันถอยหลังครับมันถอยหลังเรื่อยๆอังคารพักไม่ค่อยดีอังคารพักมักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นหนาพาทุกเข็นอังคารมนเกิดทุกวิบัติเป็น ไม่ดี ดาวอังคารเดินไม่ปกติเนี่ยมันจะมีผล เนี่ยแล้วดาวธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลม มีปัญหาไหมมีฝุ่นไง เนี่ยฝุ่นควันอากาศ อลิอะครับ ฉะนั้น อันนี้ฝากไว้เฉยๆนะไม่ต้องเชื่อ ใครที่ยังพอประวิงเวลารอได้นะเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดิน เปิดกิจการเนี่ย ผ่านเมษาไปก่อนจะให้ดีก็ อ่ะเมษาผ่านเมษาไปนะโอเค นะ เพราะว่าปีนี้มังกรก็เป็นมีมีเป็นปีที่ท้าทายนะสนุกสนานพอสมควรแหละ เป็นปีที่เหนื่อยและรวยอ่ะมังกรอ่ะบอกไว้ก่อน นะนี่ก็พยายามจะหาเรื่องเหนื่อยๆอยู่นะ นะยัง <laughs> เริ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดสอนเดือนกุมภาเนี่ยคงได้เหนื่อยกันยกใหญ่แล้วเดี๋ยวต้องหาอะไรทำเพิ่มให้มันวุ่นวายกว่านี้ นะจ๊ะสำหรับมังกรแต่ทิศทางความสำเร็จโชคอะไรต่างๆนานางานเงินนี่ดีมากๆเลยงานเงินดี แต่มีแนวโน้มจะเหนื่อยแค่นั้นเองแต่ถ้าเหนื่อยแล้วมันได้นะถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้นะช่วงนี้ถ้าชีวิตคุณสบายนะคุณก็จะสบายอยู่อย่างเงี้ยแต่จะไม่มีอะไรเพิ่มนะ หาเรื่องเหนื่อยหาเรื่องใส่ตัวเข้าไว้ มันจะได้เงิน นะตั้งแต่เดือนต้นเดือนกุมภาเลยนะ นะเพราะอริมาเรือนการเงินแปลว่าเหนื่อยแล้วได้เงิน หาเรื่องวุ่นวายไว้เดี๋ยวได้เงินนะจ๊ะลัคนาราศีมังกร นะที่เหลือก็ไม่มีปัญหา เนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับอย่าลืมใส่กระดิ่งอ้าวฝากสินค้าด้วยเนาะ ไม่รู้จะขายอะไรในในคือ Shopee กับ YouTube เดี๋ยวนี้เขาลิงก์กันเขาก็ให้ ช่อง YouTube เนี่ยขายของ Shopee ด้วยนะไม่รู้จะขายอะไร ด้วยความหวังดี เครื่องฟอกอากาศไป นะกดเลือกซื้อเลือกหาได้เลยมีหลายราคาที่ผมเลือกมาให้นะครับดูแลสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพครอบครัว พันธุอริเนี่ย แล้วอังคารธาตุลมด้วยแน่แหละตรงชัดเลยเกี่ยวกับสุข ผมก็จะซื้อเองด้วยนะ เครื่องฟอกอากาศตอนนี้เถียงชนะเมียแล้วเมียบอกไม่จำเป็น จำเป็นนะจำเป็นนะ จะซื้อเองด้วยนะครับยังไงฝากใครสนใจก็กดลิงก์นะสินค้า เครื่องฟอกอากาศนะผมไม่ได้ได้อะไรเยอะหรอก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะครับโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับดวงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลัคนาราศีมังกรดวงอสีติธาตุงานดีเฮงปังรวยสวัสดีครับ